สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ ในเรื่องการงานการเงินค่ะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่1ถึง15 สิงหาคม 2566 นี้นะคะ การงานขึ้นราชาเหรียญค่ะ การงานดีมากนะคะ ถ้าขึ้นใบนี้นะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขยายธุรกิจได้ ขยายสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้ได้นะคะ ราชาเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดี เป็นไพ่ของโชคของลาภเป็นไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์การงานช่วงนี้ของท่านถือว่าผ่านฉลุยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านต้องการ เป็นไปตามที่ท่านมุ่งหวังนะคะ โดยเฉพาะการค้าการขายนะคะ เพราะว่าราชาเหรียญส่วนมากจะเน้นไปที่การขายการค้าขายนะคะ ถ้าตอนนี้ท่านทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ หรือว่าธุรกิจขายตรงนะคะ ประสบผลสำเร็จหมดค่ะ ใบต่อมาการงานขึ้นราชาถ้วย ราชาถ้วยนี้อาจจะมีปัญหาทำอะไรไม่ได้ 100%อาจจะรู้สึกอึดอัดใจ อย่างถ้าท่านอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านาย ท่านจะรู้สึกว่าเบื่อกับเด็กเส้นเด็กสาย ท่านไม่สามารถจะจัดการได้อย่างนี้นะคะ ถ้าท่านทำงานก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นเด็กเส้นนะคะเป็นลูกท่านหลานเธอท่านก็จะรู้สึกอึดอัดค่ะ ต่อไปทางด้านการเงินนะคะ ชาววันศุกร์พลังงานใบแรกขึ้น5ไม้เท้าค่ะ5ไม้เท้าช่วงนี้การเงินให้ประหยัดหน่อยนะคะ เงินออกมือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ ใบต่อไปนะคะขึ้นสี่เหรียญค่ะสี่เหรียญก็ยังมีความหมายเหมือนกันกับ5ไม้เท้าทางด้านการเงิน ท่านจะต้องประหยัดใช้จ่ายให้พอเพียงพอประมาณนะคะ อย่าหมดไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะของมึนเมาสิ่งลุ่มหลงต่างๆ อย่าให้เงินของท่านได้หมดไปกับสิ่งนั้น เพราะสี่เหรียญบอกว่าท่านต้องประหยัดนะคะ ต่อไปเป็นไพ่จากสามก๊กนะคะไพ่สามก๊กจะแนะนำว่าอย่างไร ไพ่สามก๊กขึ้นว่าประมาทนะคะคำว่าประมาทนี้ไพ่จะเตือนว่าทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะความประมาทเป็นหนทางสู่ความหายนะทำให้เราสิ้นเนื้อประดาตัวทำให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างได้ในคำว่าการประมาทนะคะ อย่างเช่นถ้าเรียนหนังสืออย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะคะ คนเราเก่งก็จริงแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้า ถ้าการงานอย่าทำว่าเราทำจนชินแล้วไม่เห็นมีปัญหาเลยนะคะ อาจจะทำอะไรแบบเสี่ยงๆทำอะไรลับๆนะคะ เพื่อหวังผลหวังเงินหรือหวังอะไรก็ตาม อาจจะเห็นว่าไม่เคยมีผลร้ายเกิดขึ้น แต่นั่นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ นั่นมันคืออดีตนะคะ อย่าประมาทไพ่จะบอกแบบนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แล้วชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินจะสมหวังจะรุ่งเรืองค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ